สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำปืน tier หกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เขาคือใคร รู้กันอยู่ใช่ไหมบางคนก็รู้อยู่แล้วบางคนก็ไม่รู้เนาะก็คือตัวนี้ครับ Remington เจ็ดร้อย Long Range จุดสามร้อย Magnum นะครับ Energy ที่เขายิงได้เนี่ยประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ยิงจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันสามร้อย ประมาณนี้นะครับ เอาไปล้ม tier หกเนาะดีไม่ดียังไงอ่ะมาดูผมพาไปยิง เดี๋ยวจะหาเมเทอร์ห้าดาวไปเจอ เจอป่ะไม่รู้นะไปดูกัน เจอแล้วครับตัวแรก บาวแบร์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ผมจะต้องย่องเข้าไปละ เปิดโดรนเช็คดูนะครับ อยู่ที่ริมน้ำตรงนี้เนาะ อยู่ตัวเดียวด้วย อืม ไม่รู้ว่ามีตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมเห็นเป็นตัวผู้ตัวเดียวนะครับ ลม เจ็ดจุดหก ผมเข้าไปไม่ได้แล้วทุกคน ต้องเอียงซ้ายครับ เจอละยังอยู่ข้างหน้าอยู่ที่เดิม ร้อยเมตรครับ เดินหนีไปฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวผมย่อตามไป โอเค เจอแล้ว เป็นตัวผู้อดอเนาะ ตรงนู้นครับ ต้นไม้บัง เดี๋ยวรอมุมนี้แล้วกันนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะ โอเค ผมเข้าไปไม่ได้ละ ประมาณนี้ อันนี้จะ alert แล้วครับ โอเค มาแล้วทุกคน แต่มุมยิงไม่ค่อยมีครับ ตัวหลังนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวก็เปิด อาจจะเดินมาตรงข้างล่างนี้ มุมอาจจะเปิด รอดูแล้วกันครับ โอเค มุมเปิดแล้ว สวยทุกคน แรงปะล่วงเลย เป็นไง ปืนที่หกเรา เอจีที่ยิงได้ประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับเมื่อกี้ สุดยอดป่ะ เออ Remington เจ็ดร้อย Long Range ครับ เป็นกระสุนจุดสามร้อย Magnum สุดตัวนี้บอกเลยของอย่างดี โดนปอดขวาปอดเดียว แล้วก็โดนหัวใจ แล้วก็โดนปอดซ้าย แล้วก็ทะลุปอดซ้ายไปสองรอบ What damage นี่มันอะไรกัน ยิงเข้าไป สี่พันสี่ร้อย นะครับ เหมือนที่ผมเคยอธิบายเนาะว่า damage ที่มันยิงได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ครับ โอเค ก็ถือว่าทะลุแบบรุนแรงเลยนะครับ damage ที่ยิงได้เนี่ย ดูแผลสีแดงนะ คุณเห็นไหม การระเบิดของมันนี่คือสุดยอดครับ ทะลุไปถึงด้านในเลย เห็นการ hunt rating ไหมครับ ห้าดาวไม่โดนลดนะครับ เพราะปืนนี้มันค่อนข้างจะพอดีครับ กับการยิงสัตว์ ลบไปหนึ่งกิโล ตัวปีก็ต่ำเตี้ยอยู่แล้วครับ เพราะตัวนี้มันเวลต่ำเนาะ โอเคครับ เกี่ยวเข้าบ้านไป อีกตัวหนึ่งที่เจอเนี่ยเป็นตัวเมียร้องอยู่แถวนี้ ตัวนั้นใช่ไหมใช่แหละมองหน้าผมเลยซูมดูระยะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดโอเคล็อกสองร้อยกำลังดีครับเอียงข้างแบบนี้เข้าทาง ล่วงไหม ไม่ล่วงวิ่งยังเดินได้อยู่นะ เข้าไม่เข้าไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะโดนปอดอะแน่ๆครับ ป่ะเดี๋ยวตามไปดูทุกคน ดีไม่ดีนะปืนเนี่ยโคตรโหดเลยจะบอกให้ แผลเป็นไงครับ A lot of blood โอเคโดนเป้าใหญ่อยู่ครับเรียบร้อยโดนหัวใจนั่นไงดู damage ที่เขาทำได้ครับปืนนี้ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า อืมทะลุปอดซ้ายหัวใจแล้วก็ปอดขวาเป็น perfect shot อีกแล้วครับ อืมยิงแบบนี้ทุกคนหมี สังเกตการสร้างแผลของปืนนี้นะครับค่อนข้างจะระเบิด แรงแล้วก็ยาว ไปดูที่คะแนน Hunting มั่งก็เป็นห้าดาวไม่โดนลดเห็นไหม อืม clean ดีครับ ลดไปหนึ่งกิโลเองครับ โอเคเลย ตัวนี้เป็นตัวเมียเนาะขายอย่างเดียวครับ เป็นยังไงบ้างทุกคนกับคลิปยิงหมีด้วยปืน เจ็ดร้อย Long Range Remington นะครับ ปืนมาใหม่เลยตัวนี้จุดสามร้อย Magnum ดียิงล้มทุกตัวขอให้ยิงโดนจุดเถอะยังไงก็ตายครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.